ช่วงนี้วันแรงงานแห่งชาตินะครับ วันศุกร์วันพนักงานราชการ
คนของกลับด้วย
พนักงานธุรกิจห้างร้านก็อาจก็จะปิดให้ ประชาชนใน สายงานนั้นก็หยุดนะครับยกเว้นราชการไม่หยุดนะครับวันพรุ่งนี้ก็วันเสาร์วันมะรืนก็วันอาทิตย์ แล้วก็วัน
วันที่สี่ก็วันฉัตรมงคลหยุด
วันที่สี่ วัน วันจันทร์ก็วันจันทร์มงคลหยุดอีกสี่วัน
วันที่ห้าเปิดทำงาน
วันที่ห้าเปิดงาน
วันที่หกหยุด
วันที่หกหยุดอีก
วิสาขะอีก
โอ้อาจจะลาหนึ่งวันครับวันที่ห้าหรือ
แล้วก็โดดเจ็ดแปด
โอเคครับ
โดดเจ็ดแปดไป วันเสาร์เก้า
โอเคครับ
อาทิตย์สิบแล้วก็วันจันทร์สิบเอ็ดหยุดอีกพืชมงคล
เห็นว่าเมื่อเช้ารถติด จากกรุงเทพมาก็ค่อนข้างจะอุ่นหนาฝาคั่งคิดว่า โควิดเวลาจะไม่ให้คนเคลื่อนย้ายแต่กลับ กลับบ้านกลับช่องก็เหมือนสงกรานต์ย่อยๆนั่นเองนะครับก็แต่ว่า ลดเรื่องอะไรนะสุรงสุรายาเสพติดก็คงจะไม่มีอุบัติเหตุเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ สะพานสูงแยกจอหอนะครับ
หน้ามิสลา
ตรงข้ามโรงเรียนมิสลานะครับดูตอนนี้รถติดอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแม้จะทำทางตอนนี้ทำทางสามเลนนะครับฝั่งละสามเลนก็คือหกเลนก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่นัก แจ้งกรมทางหลวงให้ทราบนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ